ถามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อโควิดเทมชูครับ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ครับ
ที่ไหนครับ
มหาวิทยาลัยรังสิตครับสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศคณะครับคณะสาขาคอมพิวเตอร์เกมมัลติมีเดียครับ
อืม อ๋ออยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่ครับ
ชั้นปีที่สี่ครับ
อายุกับส่วนสูงอะครับ
อายุตอนนี้ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าครับส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบครับน้ำหนักเจ็ดสิบหกครับ
อืมชชอบเล่นฟิตเนสหรือเปล่าครับ
ชอบเล่นฟิตเนสไหมไม่ชอบฟิตเนสแต่ชอบออกกำลังกายแบบพื้นพื้นฐานนะครับ
อ๋อ แล้วปกติออกกำลังกายพื้นฐานอย่างอาทิอะไรบ้างครับ
อาทิแบบวิ่งเตะบอลหรือแบบซ้อมเตะซ้อมต่อยประมาณนั้นครับ
อืม โอเคครับ
And here is Skrtel, whose uh, possessions on this ground have never been dull. Scored at both ends and seen a red card in recent years at White Hart Lane, Martin Skrtel.
ไม่กดเลื่อนภาพก่อนนะ
ฮะ
ไม่กดไอ้นี่ก่อนนะ
แล้วมึงอธิบายกูดิ
Uh, away form
ก็ลองดูก่อนดิ
อื
of late.
มอ่านไม่ออกอ่ะ
Hull last time they were on their travels, they of course
มันไม่ใช่อันเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ ต้องแบบแดกกันดอกมา
the club his greatest
อืม
ดึง อืม อ่ะ ออกมา
เออต้องอธิบายกูดิ
เออแล้วก็
กูถึงจะรู้
เออ แล้วก็กดอันที่สองนะ นะ ลองดู
อืมอืม
อืม
อืม
อืม โอเค ก็ ไอ ดับเบิล สอง
อืมให้กดที่นัมเบลหรือกดที่หมุน
ก็ไม่นี่คือไม่ต้องกดแล้ว นี่ก็คือเข้ามา ดับเบิล สองแล้วไง
แล้วทำอะไรต่อ
ก็ดูดิว่าทำอะไร มีปุ่มอะไรให้กด อ่า อันนี้มันจะหมุน อ่าสามร้อยโอเค แล้วก็ลองดูอีก
อืมอืม
มันก็จะหมุน
อืม
อ่า มันจะหมุนนะ อันนี้เสร็จแล้ว
อืม
แล้วก็ลองส่วนอื่นดู
มันก็ทุกส่วนกดได้ใช่ไหม
อืม
อืม
อืม จะเป็นสีแดงอย่างเงี้ย อ่า
อืม
พอเป็นสีแดงปุ๊บ แล้วก็
อืม
กด double click เข้าไปที่สีแดงเงี้ยปุ๊บใช่ไหมอืม จะเป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม แล้วก็ลองดู ปุ่ม
อืม
อืม อันนี้มันจะเลื่อนขึ้นลงได้ เป็นรูปแต่ละส่วน
อืม
อืม แล้วก็ตรงนี้ดู
อืม
อืม มันก็จะเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ แต่ยังเป็นหน้าอกเหมือนเดิม
อืม
อืม อะไรปะ
แล้วก็มันส่วนอื่นอีกไหม
เออ ก็มี อ่า โอเคประมาณนี้แหละ
ลองกดตรงนี้
แล้วก็ ดับเบิล สาม
อืมได้
อ่ะ อืม อืม
อืม
Between their
อืมแบบนี้ปุ๊บเป็นอย่างเงี้ยอืม
อืม
ก็
Serious they can get away
กดที่รูปหรือกดอะไร
ก็ดูด้านขวา อืม
There's no doubt they will go their record here as well, as you said
อืม
ไปตารางปุ๊บแล้วก็จะขึ้นรูปมาให้แต่ละวันกดวันนี้ก็จะเปลี่ยนรูปไป
earlier.
อืม
อืมก็โอเคเสร็จแล้ว
Early on.